สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ วชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับ อาจารย์ประจำ efin School ครับ วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อ ถ้าไทยเงินฝืด สหรัฐเงินเฟ้อ เงินจะไหลเข้าสินทรัพย์ไหน เหตุผลที่ผมนำหัวข้อนี้มาพูดนะครับ เพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยข้อมูลเงินเฟ้อดูไปย้อนหลัง ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ในช่วงเอ่อสิบ สิบ ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยส่วนใหญ่เราค่อนไปทางเงินฝืดหมายความว่าเงินเฟ้อเราต่ำลงเรื่อยๆ และเราเนี่ยเพิ่งมาประสบปัญหาก็คือว่า เงินเฟ้อเราเพิ่งเริ่มสูงขึ้นเนี่ยเกิดจาก ราคาน้ำมันนิวไฮสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับทำให้เราก็มีความคิดว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยถ้าเราเกิดไปทางเงินฝืดเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยไม่เหมือนกับเงินเฟ้อเนาะ แล้วเงินทุนมันจะเคลื่อนย้ายอย่างไรแล้วเราควรจะจัดการอย่างไรนะเราก็เลยมาอัปเดต ภาพล่วงหน้าสักนิดหนึ่งอ่านะครับคราวนี้เรามาเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆนิดหนึ่งเงินฝืดจริงๆเนี่ยเราเกิดได้จากสามส่วนเนาะ ส่วนแรกเลยคือปริมาณเงินหมุนเวียนในระบบ ถ้าปริมาณงานถ้าปริมาณเงินหมุนเวียนในระบบเนี่ย เท่าเดิมแต่ว่า สินค้าสินค้าที่ สินค้าที่จำเป็นเนี่ยเขามี มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ ราคาสินค้าเนี่ยลดลงนึกออกไหมเหมือนกับว่ามีคนทำสินค้าขายมาแข่งเยอะขึ้นน่ะคือเรามีทางเลือกอ่ะคือไม่ไม่ได้ซื้อเจ้าเดียวอ่ะ นึกออกไหมเพราะงั้นเมื่อเมื่อมันมี supply เยอะขึ้นน่ะมันก็ทำให้ลูกค้ามีทางเลือกนึกออกป่ะมันก็เลยทำให้ไปว่าสุดท้ายแล้วราคาลดลงอันที่สองก็คือว่าต้นทุนในการผลิตสินค้าจำเป็นบางอย่างลดลงนะส่งผลให้ราคาต่ำลง อันนี้ผมเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ย supply หลายๆหลายๆเจ้าเนี่ยพอมันมีเทคโนโลยีหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ทำให้ราคาสินค้าบางอย่างลดลงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นใครที่ซื้อของใน Shopee Lazada อะไรเงี้ย แต่ก่อนเนี่ยมันก็จะมีคนกลางมาขายในขณะเดียวกันก็เริ่มมีโรงงานที่ผลิตเนี่ยขายตรงไปอย่าง Shopee Lazada โดยตรงแล้วตัดคนกลางออกก็ทำให้เขาขายราคาได้ต่ำกว่า กลายเป็นว่าคนที่ทำธุรกิจเป็นตัวแทนขายเนี่ยแล้วไม่ได้ทำแบรนด์ของตัวเองเลยรับมาขายไปตรงๆเลยเนี่ย เริ่มเสียเสียเปรียบอ่านึกออกไหมอ่า และและไม่ใช่แค่นี้นะครับมันยังพูดถึงมันจะมีบริษัทขนาดใหญ่มากๆที่ทำสเกลถึง แล้วก็ทำให้ต้นทุนโดยรวมอ่ะเขาต่ำกว่าผมยกตัวอย่างเช่น ข้าวในเซเว่นสมมติเวลาเราซื้อข้าวกะเพราในเซเว่นเนี่ยครับ ราคาสาม สามสิบเก้าบาทเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกกว่า กะเพราที่เราซื้อข้างทางราคาจานละห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีสเกลบางอย่างซึ่งทำให้คุ้มแล้วผู้บริโภคเนี่ยสามารถซื้อสินค้านั้นได้ราคาที่ต่ำกว่าผมยกตัวอย่างเนาะ อย่างที่สามก็คือว่า demand หมายความว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เอ่อเราเราเห็นชัดเจนนะจริงๆที่ประเทศไทยค่อนไปทางเงินฝืดในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยก็คือว่าเศรษฐกิจเราไม่โตมามาสักเจ็ดปีแล้วถูกไหมครับ พอเศรษฐกิจเรา ไม่ไม่โตมาเป็นเจ็ดปีคือชะลอตัวมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ส่งผลให้ ประชาชนเนี่ยมีกำลังซื้อน้อยลงอย่างช่วงนี้ชัดเจน ประชาชนมีปัญหาเรื่องโควิดขาดรายได้ก็อยากจะประหยัดตังค์ก็ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ซื้อของเท่าที่จำเป็นเพราะฉะนั้น demand มันก็ลดลง และอันนี้ก็เป็นสาเหตุของเงินฝืด คราวนี้ถ้าเราพูดถึงเอ๊ะประเทศที่เกิดเงินฝืดกับเงินเฟ้อเนี่ยเราควรจะ กังวลอะไรแบบไหน <laughs> ในกรณีที่ประเทศไทยเนี่ยสมมติถ้าเกิดประเทศไทยเราจะกังวลเงินฝืดคล้ายๆคล้ายๆญี่ปุ่น จริงๆประเทศไทยก็มีความคล้ายญี่ปุ่นอยู่พอสมควรนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าเราเนี่ยเกินดุลบัญชีเดินสะพัดต่อเนื่องมีมีความคล้ายญี่ปุ่นเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเราก็เข้าสังคมสูงวัยแล้วเหมือนญี่ปุ่นด้วยการเข้าสังคมสูงวัยเนี่ยก็เราก็ต้องบอกว่าคนที่อายุเยอะเนี่ย ใช้จ่ายน้อยกว่าวัยรุ่น นะไหมเวลาเรามีเรามีสังคมสูงวัยเยอะๆเนี่ยจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายลดลงเขาอาจจะไม่ได้ต้องการใช้อะไรเยอะอย่างเงี้ย แต่ว่าประเทศไทยจะเสียเปรียบญี่ปุ่นหน่อยตรงที่ประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้ว คนเกษียณเนี่ย ผมจำสถิติเป๊ะไม่ได้นะครับแต่เข้าใจว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อายุหกสิบขึ้นไปเนี่ยไม่ไม่มีเงินเก็บเพียงพอต่อการใช้ยามเกษียณ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาหักภาษีก็คือมีมีรัฐบาล support เอางี้ดีกว่าอย่างอย่างประเทศไทยเราไม่ได้เก็บภาษีหนักเท่ากับญี่ปุ่น งั้นคนที่เกษียณหกสิบเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองแต่ว่าจะไม่จะไม่ได้เก็บเงินไม่งั้นเราเนี่ยจะลำบากกว่าหมายความว่า ความต้องการ ซื้อเนี่ยหรือว่าความสามารถในการใช้เงินของคนที่อายุหกสิบไปแล้วเนี่ยมันจะลดลงไปอีกนะครับ รวมไปถึงเราก็จะทราบว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีหนี้ครัวเรือนค่อนข้างเยอะหมายความว่าประชาชนคนไทยเนี่ยมีหนี้สูงประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หมายความว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เอาเงินในอนาคตมาใช้แล้ว เมื่อเอาเงินในอนาคตมาใช้แล้วเนี่ยเราก็จะมีเพราะว่าเราผ่อนเรื่อยๆใช่ป่ะแสดงว่าเราก็มีกำลังที่จะซื้อในปัจจุบันน้อยลงเพราะว่าการเราเอาเงินอนาคตมาใช้เราต้องจ่ายดอกเบี้ยเราก็จะจ่ายหนักมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจากหลายๆปัจจัยอ่ะมันก็ทำให้ประเทศไทยมีโอกาสค่อนไปทางเงินฝืดเหมือนกัน ว่างั้นเนี่ยนะครับคราวนี้ที่เรากลัวเงินฝืดจริงๆเรากลัวอะไรครับเรากลัวเงินฝืดเรากลัวว่า กังวลว่า demand จะลดลงพอ demand ลดลงใช่ไหมความต้องการซื้อลดลงก็จะส่งผลให้ supply ลดลงหมายความว่าพวกผู้ผลิตต่างๆจะลดลง เริ่มจากสินค้าราคาถูกลงแล้วก็บริษัทก็กำไรลดลงคือแข่งราคาแล้วอะครับอยากให้ราคามันถูกตัวเองจะได้ขายได้บริษัทจะยอมกำไรลดลงแต่พอกำไรลดลงแล้วเนี่ยก็บริษัทบางแห่งก็ต้องลดกำลังการผลิตลงด้วย พอลดกำลังการผลิตลงก็ลดการจ้างงานคราวนี้เมื่อไหร่ที่มันเดือดร้อนจนถึงลดการจ้างงานเมื่อไหร่อันนี้อันตรายเลยครับเพราะว่าถ้าลดการจ้างงานใช่ไหม ก็หมายความว่า คนไม่มีตังค์คนไม่มีตังค์ก็หมายความว่า <laughs> ไม่มีเงินซื้อก็ดีมานด์ก็ลดลงงั้นปัญหามันจะวนอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยแก้ลำบากมาก ซึ่ง ปัญหาเนี้ยมันก็จะมันก็จะมีข้อดีของมันเหมือนกันหมายความว่า <laughs> มันก็เป็นลักษณะ soft landing หมายความว่ามันจะค่อยๆซึมอ่ะคือเศรษฐกิจมันจะค่อยๆซึมและและจากตัวเลขประเทศไทยมันก็เป็นอย่างนั้นหมายความว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ลดต่ำลงเรื่อยๆเห็นไหมถ้าเราถ้าเราตัดที่มัน error กระโดดออกไปเนี่ย เราเฉียงลงตั้งแต่ปี สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ย กราฟมันพุ่งเป็นแนวโน้มขาลงตลอดคือค่อนไปทางเงินฝืดมากกว่าเงินเฟ้อแต่เราก็ แต่พอเกิดเงินฝืดไปนานๆเนี่ยถ้ามันแก้ไม่ได้ก็คือเศรษฐกิจมัน down ลงเรื่อยๆ down ลงแล้วสุดท้ายก็ไปเกิดเงินเฟ้อได้นะต้องต้องบอกอย่างนี้ตัวที่จะเป็นตัวแปรวัดก็คือสุดท้ายแล้วเราเกินดุลการค้าหรือเกินดุลบัญชีเดินสะพัดได้ไหมนะ อ่ะ แต่อย่างที่บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เก่งตรงที่ว่าขนาดเรา เจอสภาวะช่วง โรคระบาดตอนนี้เราส่งออกเนี่ยนำเข้าหักกันแล้วเรายังเกินดุลการค้านะ <laughs> นี่ขนาดว่าการท่องเที่ยวเรายังไม่กลับมานะหมายความว่าถ้าการท่องเที่ยวเรากลับมาอาจจะไม่ได้กลับมาเต็มหรอกแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าเขายังกลับมาท่องเที่ยวอยู่อ่ะ มันก็หมายความว่า เราก็จะได้เงินจากต่างชาติเพิ่มเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นไอ้การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหมายความว่ามีมีแนวโน้มนะที่เงินบาทไทยจะแข็งค่า แล้วมีแนวโน้มที่จะค่อนไปทางเงินฝืดนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเออแต่ก็เราก็คิดล่วงหน้าเนาะ คราวนี้เงินเงินเฟ้อกังวลอะไรเงินเฟ้อแล้วเนี่ยสำหรับประเทศที่กังวลเงินเฟ้อเนี่ยเรากังวลว่าอำนาจซื้อสินค้าจำเป็นจะลดลงจนประชาชนเดือดร้อนผมยกตัวอย่างนี้ ถ้าอย่างประเทศประเทศใดก็แล้วแต่ที่สินค้าจำเป็นอ่ะเขาต้องนำนำเข้า อย่างเช่นเราเคยเจอประเทศที่เกิดปัญหาเงินเฟ้อรุนแรงอย่างเวเนซุเอลาอย่างเงี้ยนะครับ เขาเขาพึ่งพาไม่ได้หมายว่าเขาต้องซื้อของอ่ะคือของกินของใช้ของจำเป็นในการดำรงชีวิตเขาเนี่ยจำเป็นต้องซื้อจากต่างประเทศ เขาก็ต้องเอาเงินประเทศตัวเองไปซื้อใช่ไหมและคราวนี้ปรากฏว่าเงินมันเฟ้อมากครับจนกระทั่งค่าเงินประเทศตนเองเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับของประเทศอื่นสังเกตว่าประเทศที่เกิดวิกฤตเนี่ยบางบางประเทศไปใช้บิตคอยน์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่า บิตคอยน์ได้รับการน่าเชื่อถือมากกว่าเงินประเทศตัวเองอ่ะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะจะน่ากลัวประชาชนก็จะเดือดเดือดร้อน นะเพราะงั้นโดยส่วนตัวผมว่าปัญหาเงินเฟ้ออันตรายกว่าคราวนี้ ในระหว่าง ในระหว่างนั้นนะครับเราก็มาดูอีกว่าอ้าว แล้วหัวข้อเราวันนี้ถ้าสหรัฐเนี่ยเงินเฟ้อแต่ประเทศไทยเนี่ยเงินฝืดเงินเงินลงทุนเนี่ยมันจะเคลื่อนย้ายแบบไหนนะครับผมให้ดูอย่างนี้ ถ้าเราดูข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยเราจะเห็นว่าเขา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ย สองจุดหก สี่จุดสอง แล้วขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยแตกต่าง ประเทศไทยเนี่ยจริงๆเงินฝืดมาตลอดแต่ว่าเราห้ามไม่ได้สามเดือนล่าสุดเนี่ย ปรากฏว่า สินค้าโภคภัณฑ์มัน new high จริงๆน้ำมัน new high เหล็ก new high ไม้ new high จนกระทั่งมันเริ่ม drop บ้างนะทองแดง new high อะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าพอ พอสินค้าโภคภัณฑ์เริ่ม drop เนี่ย นะครับตอนนี้เงินเฟ้อประเทศไทยลงอย่างนี้นะ สามจุดสี่หนึ่ง สองจุดสี่สี่ หนึ่งจุดสองห้า เห็นไหมว่าเงินเงินประเทศไทยอ่ะค่อนไปทางเงินฝืดหมายว่าเงินเฟ้อต่ำลงนะแต่สหรัฐเนี่ยค่อนไปทางเงินเฟ้อสูงขึ้น คราวนี้ปกติเนี่ย หลักการมันก็คือประเทศที่เงินเฟ้อเนี่ยเราคิดง่ายๆเงินก็ด้อยค่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการพยายาม ป้องกันความเสี่ยงหรือป้องกันไม่ให้อำนาจซื้อตัวเองด้อยค่า อ่ะอย่างอย่างถ้าเราพูดถึงล่าสุดเลยสิ่งที่ทำเกิดอะไรขึ้นบ้าง คนที่ถือเงินสกุลเงินดอลลาร์อย่างตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็ครับถ้าเราพูดถึงเราก็อัปเดตราคาทองนิดนึงแล้วกันนะทองคำก็เป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้ออันหนึ่ง นะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็คือคราวที่แล้วที่เราคุยกันก็คือว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงขัดแย้งกับ fundamental หมายความว่า ข้อมูลตัวเลขเงินเฟ้อสูงขึ้น เราน่าจะกังวลเงินเฟ้อ แต่ปรากฏว่าทองคำกลับลดลง มันก็มีความขัดแย้งพอมีความขัดแย้งเนี่ยอย่างที่บอก การพนันจึงเกิด <laughs> เมื่อเมื่อข้อมูลขัดแย้งการเดิมพันจึงเกิดเออสำหรับคนที่แบบลงทุนเชิง fundamental เราก็ต้องคิดว่าเอ้ยเรา take action ซื้อดีกว่า นะครับ แล้วก็เป็นความบังเอิญ ของของของเราแหละนะครับสำหรับใคร ที่ติดตามกันมาก็คือเราใช้ efingo อยู่แล้วถูกไหมก็ปรากฏว่าเราก็ส่งคำสั่งซื้อไป นะครับแต่ปรากฏว่าเราตั้งคำสั่งซื้อเนี่ย สองหมื่นหกพันสามร้อย แต่ปรากฏว่ามันมันย่อไม่ถึงครับมันลงแค่ สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทแล้วมันก็ไม่ย่อกว่านั้นเลย แล้วแล้วกลายเป็นไม้สีแดงเนี่ยเราซื้อไม่แมทนะอันนี้คือตัวอย่างที่เราซื้อจริงที่ efingo เนาะ แต่ว่าไอ้ไม้สอง สอง หก สองหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบสาม เนี่ยกับไม้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสาม เนี่ยเราโอเคแล้วเพราะว่าตอนนี้ราคามันขึ้นมา ไม้ สองหมื่นหกพัน แล้วเราซื้อได้กำไรแล้วล่ะแล้วก็ ไม้ สองหมื่นเจ็ดพัน นี่ขาดอีกนิดนึง นะครับแต่โดยรวมเราก็ซื้อสะสมไว้พอสมควรบางส่วนเราก็ทยอยขายทำกำไรไปแต่ขายไม่หมดซื้อเท่านี้ขายไปเท่านี้แล้วก็กลับมาซื้อคืนหมดแล้วพวกนี้นะครับอ่าแล้วก็ยังมีเพิ่มอีกอ่ะงั้นโดยแนวทางเราก็จะทรงประมาณนี้ สะสม แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าพฤติกรรม Gold Future บ้านเราเนี่ยเราเห็นข้อมูลว่าต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อ Gold Future เพิ่มขึ้นแล้วก็กองทุนภายในประเทศก็ซื้อ ทองคำเพิ่มขึ้นทั้งคู่เลยนะทั้งกองทุนและต่างชาตินะครับสำหรับ Gold Future บ้านเรา สิ่งที่ น่าสนใจนะครับก็ขอโฆษณา efingo นิดนึงสำหรับคนที่สนใจนะย้ำว่า efingo เราเนี่ยเป็นการซื้อขายทองคำในรูปแบบออนไลน์นะครับ โดยที่สามารถซื้อขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวัตถุประสงค์ย้ำว่าเราอยากให้เราใช้ efingo เนี่ยเป็นเพื่อการป้องกันความเสี่ยงเราไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็งกำไรว่าทองคำจะขึ้นไปเยอะมากแต่เรากังวลว่ามันจะมีความเสี่ยงบางอย่างถ้าเกิดเงินเฟ้อเกิดมาเนี่ยเราต้องป้องกัน เรารู้แล้วแหละว่าสหรัฐเนี่ยเงินเฟ้ออาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเราก็ต้องมีอะไรที่ป้องกันไว้บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถซื้อขายได้ราคาถูกกว่าสมาคมทองคำนะถ้าเราดู bid offer ตอนนี้เนาะนอกจากซื้อขายได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วดีกว่าร้านทองทั่วไปแล้วครับก็คือสังเกตว่าเนี่ยตอนเนี้ย ราคาเสนอซื้อเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสนอขาย สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท คือต่างกัน สอง บาท ซึ่งถ้าเราไปซื้อร้านทองทั่วไปมันต่างกันตรงนี้ หนึ่งร้อย บาทถูกไหม อ่า อันนี้ก็คือความได้เปรียบอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองสมัครและสามารถใช้พวก stable coin นะ สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย ซื้อ Gold Future ได้ด้วยเนาะ โอเค ก็ฝากด้วยนะครับ ต่อมาเรามาเข้าเรื่องเราเลยดีกว่า คราวนี้ถามว่าไอ้เงินที่มันต้องเคลื่อนย้ายเนี่ยมันคือเงินอะไรนะ พอเราพูดถึงเงินที่ต้องเคลื่อนย้ายเนี่ย มันก็คือ เงินเฟ้อคือเงินด้อยค่าใช่ไหม โอเค เราป้องกันความเสี่ยงที่ทองคำไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องไปซื้อเงินประเทศที่ค่อนไปทางเงินฝืด <laughs> เพราะอะไร เราซื้อประเทศที่ค่อนไปทางเงินฝืด ต้องบอกงี้ แนวโน้มดอกเบี้ยจะลดลงครับ เพื่อไม่ เพื่อให้คนไม่อยากฝากเงิน คือตอนนี้เราว่าเราดอกเบี้ยต่ำแล้วใช่ไหม เราก็พยายามจะแบบไม่ให้ ไม่ ไม่ขึ้นดอกเบี้ย หรือว่าพยายามจะลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำ เพื่อว่าให้คนน่ะ ใช้เงินเถอะ อย่าฝากเงินเลย อารมณ์ประมาณนี้นะ และแนวโน้มค่าเงินของประเทศนั้นจะแข็งค่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เราย้ายเงินจากประเทศที่เงินเฟ้อมาประเทศที่เงินฝืดเนี่ย เราก็จะได้กำไรค่าเงิน อ่า เราก็จะได้กำไรค่าเงิน ใช่ไหม เป็นการหนี การด้อยค่าของเงินมาประเทศที่เงินน่าจะแข็งค่าขึ้นนะครับ อย่างที่เล่าไป คราวนี้ถามว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมัน จริงเท็จแค่ไหนละคุณเมธ มัน action ไปถึงระดับไหนละ เราก็มาอัปเดตข้อมูลต่อเนื่อง ผมให้ดูข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกตอนเดือนเมษาว่าเฮ้ย ต่างชาติเนี่ย ซื้อตราสารหนี้ไทยเนี่ย สามหมื่น กว่าล้านนะ เมษาเนี่ยซื้อไปน้อยหน่อย สองร้อยห้าสิบสาม ล้าน แต่เดือนมิถุนาเนี่ยซื้อ สี่หมื่นสองพัน กว่าล้าน ซึ่งขัดแย้งอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ ทองราคาทองคำลง ใช่ไหม เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นอ่ะข้อมูลขัดแย้งแล้ว ตอนนี้ราคาทองคำสอดคล้องกับเงินเฟ้อแล้ว ตอนนี้สิ่งที่ไม่สอดคล้องก็คือว่าตอนนี้กลางตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาเนี่ย ปรากฏว่าเงินบาทไทยอ่อนค่าเทียบกับดอลลาร์ แต่ในขณะที่ต่างชาติเนี่ยซื้อตราสารหนี้มากขึ้น คือต่างชาติ action โดยเดิมพันว่า เอ่อเงินเงินบาทไทยน่าจะแข็งค่ากว่าสหรัฐ และที่สำคัญก็คือว่า มันได้ประโยชน์สองเด้งไง ตรงที่ถ้าเกิดเราดู พันธบัตรสิบปีดอกเบี้ย ตอนนี้พันธบัตรสิบปีของสหรัฐเนี่ย หนึ่งจุดสามห้า แต่พันธบัตรสิบปีของประเทศไทยเนี่ย หนึ่งจุดห้าเก้า ตอนนี้ก็คือเรียกง่ายว่าถ้า เราย้ายเงิน นะจากการซื้อพันธบัตรสหรัฐมาซื้อพันธบัตรไทยเนี่ย หนึ่งเลยก็คือว่าเราได้ดอกเบี้ยมากกว่า และถ้าประเทศไทยเงินฝืดจริงเนี่ย ดอกเบี้ยมันจะคงที่หรือลดลง ถ้าใครที่เล่นตราสารหนี้เป็นผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าดอกเบี้ยลดลงหรือคงที่เนี่ย ถ้าลดลงนะ กลายเป็นว่าใครที่ซื้อตราสารหนี้ไว้จะได้กำไร ส่วนต่างราคาเร็วกว่าปกติ อ่า นะ และถ้าเกิดว่าเงินบาทแนวโน้มแข็งค่าเนี่ย เขาก็จะได้กำไร สองเด้ง คือได้กำไรตราสารหนี้และได้กำไรค่าเงิน อ่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงิน fund flow เนี่ย ยิ่งยิ่งยิ่งเห็นชัดเจนว่าเฮ้ย ต่างชาติเนี่ยซื้อมาเนี่ยทั้งปีเนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าล้านแล้วนะอัตราสารหนี้ แล้วเราคิดง่ายๆนะถ้าเราเชื่อว่า ประเทศไทยเนี่ยเงินเงินเบิร์นบาทประเทศไทยเนี่ยจะอ่อนค่าหรือจะเฟ้อตามสหรัฐหรือเฟ้อมากกว่าสหรัฐเนี่ย การซื้อตราสารหนี้เนี่ยโหมันผลตอบแทนมันแค่เปอร์เซ็นต์กว่าเองอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแค่ค่าเงินไทยอะผันผวนเนี่ย ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยขาดทุนแล้วครับเพราะงั้นการที่เขาซื้อสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำแล้วได้ผลตอบแทนต่ำเนี่ยแสดงว่าเขาต้องค่อนข้างมั่นใจว่าค่าเงินไทย น่าจะไปทางแข็งค่ามากกว่าอ่อนค่า เอออันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นจากผมนะแยกข้อเท็จจริงก็คือว่าเขา action จริง เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สินทรัพย์ที่ ป้องกันเงินเฟ้อเนี่ยมันจะมีทองคำส่วนหนึ่งและก็จะมีพันธบัตร ตราสารหนี้ ของประเทศที่ น่าจะค่อนไปทางเงินฝืด จากการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดอีกส่วนหนึ่งนะครับอ่า อ่ะ นะแล้วก็อัปเดตสถานการณ์เซ็ตกันสักนิดหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเราอัปเดต fund flow เราต้องยอมรับว่า fund flow เนี่ยต้องบอกว่า เงินต่างชาติเนี่ย ไม่น่าจะเข้าตลาดหุ้นได้ <laughs> ย้ำเหมือนเดิมแหละ ก็คือว่าเขาเข้าตราสารหนี้แต่เขาไม่เข้าตลาดหุ้นเพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าตลาดอย่างอย่างที่เคยคุยไปคลิปวันศุกร์แล้ว ประเด็นก็คือว่าประเทศอื่นฟื้นตัวได้ดีกว่าประเทศไทย เหมือนกับว่าถ้าจะลงทุนในตลาดหุ้นประเทศไทยลงทุนเวียดนามอาจจะคุ้มกว่าสมมติอย่างเงี้ยนะ เออประเทศเขาน่าจะเติบโตทางเศรษฐกิจดีกว่าอารมณ์ประมาณนี้แหละตอนนี้เงิน fund flow ของต่างชาติเนี่ยก็เลยขายหุ้น new low ออกมาแล้วก็เรียกว่าเงินไหลออกตลอด กองทุนเนี่ยก็ยังขายมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ส่วนกราฟเอ่อเซ็ตห้าสิบนะครับใน ในกราฟหกสิบนาทีเนี่ยจริงๆก่อนนั้นเนี่ยเขาปรับตัวเป็น V shape ยืนยันเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปแล้วนะแต่วันนี้กลับมาแตะเส้น up trend line ละลุ้นว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ เขาเปิดมาแล้วหลุดเส้น up trend line เนี่ยกลายเป็นกลับไปเป็นแนวโน้มขาลงอีกนะแสดงว่าไอการพักฐานเนี่ย ยังยังไม่จบนะสำหรับเซตนะอาจจะยังพักฐานได้ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ ยังไงก็ ใครมีคำถามอะไรก็ถามไว้ได้นะครับสิ่งใดที่ผมตอบได้จะตอบให้ครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ